Happy New Year 2022 ค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2565 นะคะ ก่อนอื่นเลยลูกไม้ต้องขออวยพรคุณลูกค้าที่น่ารักทุกท่านในปีใหม่นี้นะคะ ขอให้ทุกท่านค่ะ เริ่มต้นในปีใหม่ ปีเสือทองนี้ด้วยความสุขความสำเร็จค่ะ ขอให้กิจการการค้าเจริญรุ่งเรืองค่ะ คิดเงินขอให้ได้เงิน คิดทองขอให้ได้ทอง หรือว่าคิดหวังสิ่งใดนะคะ ขอให้สมหวังทุกประการตลอดปีใหม่นี้เลยค่ะ ปีใหม่แบบนี้นะคะ เชื่อว่าหลาย ๆ คนเนี่ยมี plan ที่จะเปลี่ยนรถใหม่ใช่ไหมคะ ใครที่กำลังมองหา C Coupe อยู่นะคะ อยากให้มาดูคันนี้ก่อนค่ะ เพราะว่าคันนี้นะคะ บอกเลยว่าขับสนุกกว่ารุ่น Facelift แน่นอนนะคะ เพราะว่าเป็นรุ่นสุดท้ายเกียร์ 9 Speed นะคะ และยังมีเครื่องยนต์ถึง 2,000 ซีซีให้กำลังถึง 211 แรงม้านะคะ ที่สำคัญนะคะ หล่อสุด ๆ เลย เพราะว่ามาพร้อมกับสีดำเบาะสีแดงอีกด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราไปรับชมความสวยของรถคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ สำหรับรถ C Coupe นะคะ จะเป็นรถ 2 ประตู 4 ที่นั่งนะคะ คันนี้นะคะมาพร้อมกับสีดำ Obsidian Black นะคะ ด้านในเป็นเบาะสีแดง Cranberry Red นะคะ ต้องบอกว่าสเปคแบบนี้เนี่ยลูกค้าตามหากันเยอะมากๆค่ะ ลักษณะของรถคูเป้นะคะ ก็คือด้านท้ายค่ะ ที่จะมีลักษณะโค้งมนนะคะ มารองรับกับไฟท้ายยาวๆแบบนี้ค่ะทำให้รถนะคะจะดูสปอร์ตนะคะสำหรับคันนี้นะคะ แต่งเพิ่มมาในส่วนของ ducktail นะคะ เป็นแบบสีดำรับกับตัวรถ นอกจากตัว ducktail เนี่ยจะเพิ่มความหล่อความสปอร์ตให้กับรถแล้วนะคะ ยังสามารถเพิ่มช่วยในการทรงตัวของรถให้รถเนี่ยทรงตัวได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ คันนี้ค่ะก็จะมาพร้อมกับตัวสัญลักษณ์นะคะ ที่เขียนว่า C250 ซึ่งบอกรุ่นของรถนะคะ ในส่วนของสัญลักษณ์ของ Mercedes-Benz ตรงนี้เนี่ยเวลาเราเข้าเกียร์ถอยหลังนะคะ ก็จะมีกล้องซ่อนอยู่ในนี้อีกด้วยนะคะคันนี้เนี่ยมาพร้อมกับ diffuser ปลายท่อคู่นะคะ ที่เป็นชุดแต่ง AMG อีกด้วยค่ะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์รอบคันแบบนี้นะคะ มาให้อีกด้วยสำหรับด้านหลังนะคะ ต้องบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมีระบบ Hand Free Access นะคะ เพียงเราสอดเท้าเข้าไปแบบนี้ค่ะ ก็จะสามารถเปิดฝากระโปรงท้ายได้อัตโนมัตินะคะ ที่เก็บของตรงนี้เนี่ยกว้างขวางเลย แต่ถ้าเราเปิดตรงนี้นะคะ เราก็ยังสามารถพับเบาะลงไปได้หมดทุกเบาะอีกด้วยค่ะ สะดวกสบายเก็บของได้แบบเยอะๆกันเลยนะคะ แล้วก็เวลาปิดเนี่ยเราก็สามารถกดปิดตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้เท้าปิดก็ได้ค่ะ ต้องบอกว่าสะดวกสบายจริงๆค่ะกับรุ่นนี้ กระจังหน้านะคะคันนี้เนี่ยเป็นกระจังหน้าแบบ Diamond Grille ที่ติดมากับรุ่นนี้อยู่แล้วนะคะ แต่ว่าคันนี้นะคะแต่งเพิ่มเติมในส่วนของสีดำนะคะ ที่ตัดกับสีโครเมียมตรงนี้นะคะ ให้เข้ากับตัวรถสีดำนะคะ มันจะทำให้รถเนี่ยดูสปอร์ตนะคะ เพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็ในส่วนของดาวด้านหน้านะคะคันนี้เนี่ยก็แต่งเพิ่มมาอีกนะคะ เป็นแบบดาวทึบค่ะ ก็จะดูหล่อเพิ่มมากขึ้นนะคะ ดูมีมิติเพิ่มมากขึ้นค่ะ เรามาดูในส่วนของด้านข้างของรถคันนี้กันบ้างนะคะ ก็จะมาพร้อมกับกล้องรอบคันแบบที่ลูกไม้บอกนะคะสังเกตจากตรงนี้ได้เลยนะคะ ก็จะมีกล้องนูนๆมาให้อีกด้วยค่ะ แล้วก็จะมีระบบ Keyless Go Package นะคะ เอากุญแจไว้ที่กระเป๋าได้เลยนะคะ เวลาเปิดก็แค่แตะมือไปแบบนี้นะคะสำหรับกระจกนะคะก็จะเป็นแบบ frameless นะคะ ซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของรถที่เป็นคูเป้อยู่แล้วนะคะ เวลาปิดค่ะ กระจกก็จะเลื่อนขึ้นไปแบบนี้นะคะ ไม่ต้องกังวลเลยว่ากระจกจะไม่ปิดนะคะ แล้วเวลาปิดประตูรถนะคะ เราก็แค่กดแบบนี้นะคะ ก็จะปิดอัตโนมัติอีกด้วยนะคะ ด้านบนนะคะก็จะมาพร้อมกับหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof อีกด้วย คันนี้นะคะ สังเกตดีๆตรงนี้เนี่ยมีกล้องมองด้านหน้าด้วยนะคะ เพราะว่าได้มากล้องรอบคันถึง 360 องศาเลยค่ะ และสำหรับสเกิร์ตด้านหน้านะคะ คันนี้เนี่ยหล่อมากๆเลยนะคะ เพราะว่าได้มาแบบ AMG Body Styling นะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนของชุดแต่งรอบคันเลยค่ะ ล้อแม็กก็เช่นเดียวกันนะคะ ได้ล้อแม็ก AMG ขนาดถึง 19 นิ้วค่ะ ลาย Multi Spoke นะคะ ที่เป็นสี Bi-Color มาอีกด้วยนะคะสำหรับเครื่องยนต์นะคะ ไม่พูดถึงไม่ได้เลยค่ะ เพราะว่าเครื่องยนต์ของรุ่นนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งสาเหตุเลยที่ทำให้รถรุ่นนี้เนี่ยยังขายดีอยู่และเป็นที่ต้องการในตลาดมากๆนะคะ เพราะว่ามาพร้อมกับเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบขนาด 2,000 ซีซีค่ะ ให้กำลังแรงม้าสูงสุดถึง 211 แรงม้า จะบอกว่าเครื่องยนต์นะคะ สูงกว่าเครื่องยนต์ของรุ่น facelift ตัวปัจจุบันที่วางขายอยู่นะคะ top speed คันนี้ค่ะทำได้ถึง 250 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ แล้วก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะอยู่ที่ 13-14 โลลิตรค่ะ และคันนี้ต้องบอกว่าเป็นรุ่นสุดท้ายได้เกียร์ 9 Speed ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นรุ่น facelift มาอีกด้วยนะคะ สเปคเทพๆแบบนี้เนี่ยพลาดคันนี้ไม่ได้เลยนะคะ ใครที่ชอบคันนี้นะคะ หรือว่าสนใจนะคะ ให้รีบสแกน QR code ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างขวามือของท่านตอนนี้ได้เลยนะคะ ด้านในของคันนี้นะคะ จะได้เบาะหนังสีแดงสุดหรูนะคะ Cranberry Red มาเลยนะคะสำหรับ trim ตรงกลางนะคะ รุ่นนี้เนี่ยพอเป็นปี 17 นะคะ จะได้แบบคาร์บอน Kevlar มานะคะทำให้รถนะคะจะดูหรู แล้วก็ดูสปอร์ตเพิ่มขึ้นไปอีกด้วยนะคะพวงมาลัยค่ะก็จะเป็นแบบ 3 ก้านท้ายตัดนะคะ พร้อมปุ่ม multifunction ค่ะ แต่ว่าจุดเด่นของรถคันนี้เลยนะคะ เจ้าของเก่าเนี่ยแต่งเพิ่มมาค่ะ ตรงนี้นะคะมีสัญลักษณ์ AMG นะคะ ถ้าดูเผินๆเนี่ยคล้ายๆกับรถพวก C43 อีกด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Paddle Shift ค่ะก็แต่งเพิ่มมานะคะ ให้เป็นคาร์บอน Kevlar นะคะ ดูหล่อแล้วก็ใช้งานได้ง่ายแล้วก็สะดวกมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะได้ลำโพง Burmester ค่ะ ซึ่งเป็นเครื่องเสียง high-end ของ Mercedes-Benz มาด้วยนะคะ เสียงใสแล้วก็เพราะมากๆค่ะ แล้วก็มี Memory Package นะคะถึง 3 ตำแหน่งค่ะ มี Ambient Light มาให้ถึง 3 สีอีกด้วยนะคะสำหรับโหมดการขับขี่เนี่ยก็ปรับไปถึง 5 โหมดนะคะ ในส่วนของ Air ค่ะ ก็จะเป็นแบบแยกโซนอิสระซ้ายขวานะคะ ด้านหลังนะคะก็จะสามารถนั่งได้ 2 ที่นั่งค่ะ เพราะว่าตรงกลางตรงนี้เนี่ยมีที่วางแก้วมาให้นะคะ ถ้านั่งเนี่ยก็อาจจะรู้สึกไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่เนาะ แล้วก็สำหรับด้านข้างค่ะ ก็จะถูกตกแต่งมาพร้อมกับหนังสีแดงที่เป็น Cranberry Red นะคะ เหมือนกับด้านหน้าเช่นเดียวกันเลยนะคะ ลำโพงเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็มีเพิ่มให้ 2 จุดนะคะ ทั้งซ้ายและขวาเลย ไม่ต้องกลัวนะคะว่าด้านหลังเนี่ยจะเสียงไม่ดังนะคะ และคันนี้เนี่ยสะดวกสบายมากๆนะคะ เพราะว่าใครที่ลืมของไว้ด้านหลังเนี่ยสามารถเปิดตรงนี้ค่ะ แล้วก็ไปหยิบของด้านหลังได้อีกด้วยนะคะ สะดวกสุดๆไปเลยค่ะสำหรับด้านบนนะคะ ก็ยังสามารถเปิดหลังคาแก้ว Panoramic Glass Roof ได้อีกด้วยค่ะ เปิดได้เต็มบานนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ สามารถรับอากาศเย็นๆได้เลยนะคะสำหรับรถ C250 Coupe AMG คันนี้นะคะ เป็นรถปี 2017 ค่ะ เลขไมล์เพียง 47,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับราคาพิเศษสุดๆนะคะ ที่ BENZ NK ตั้งไว้ค่ะ อยู่ที่ 2,390,000 บาทค่ะ ส่วนตัวนะคะลูกไม้ต้องบอกว่ารถรุ่นนี้นะคะ ขับสนุกกว่า C Coupe รุ่นปัจจุบันอีกค่ะ เพราะว่าเครื่องยนต์นะคะ เป็นเครื่องยนต์ถึง 2,000 ค่ะ ใครที่ชอบ C Coupe ค่ะ แล้วก็อยากขับสนุกนะคะ แนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะ ให้รีบแวะเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยค่ะ ปีใหม่แบบนี้นะคะ ถือว่าเป็นฤกษ์งามยามดีที่จะได้ออกรถคันใหม่เพื่อต้อนรับสิ่งดีๆ สิ่งใหม่ๆ เข้ามาในชีวิตของเราเลยนะคะ พลาดไม่ได้เลยนะคะกับ C250 Coupe AMG คันนี้นะคะ รุ่นนี้ต้องบอกว่าขับสนุกสุดๆ ไปเลยค่ะ หรือใครกำลังมองหารถเบนซ์รุ่นอื่นๆอยู่นะคะ ให้รีบแวะเข้ามาที่ BENZ NK ได้เลยนะคะ ที่เดียวจบครบทุกความต้องการค่ะสำหรับวันนี้ลูกไม้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ